ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยสี่ สายเลือดจระเข้แห่งกาลเวลา โชคเป็นสิ่งที่ดูว่างเปล่าแต่มีอยู่จริง หลายครั้งที่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ทำคุณจะประสบความสำเร็จ บางคนบอกว่าความโปรดปรานจากสวรรค์ที่ทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงพวกเขาโชคดีดังนั้นโชคจึงถูกซ่อนไว้ภายใน แต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดตลอดเวลา แม้ถังซานจะไม่เข้าใจว่าทำไมตนเองถึงโชคดีมาจนถึงทุกวันนี้ แต่มันก็ทำให้เขาหายใจโล่งอก เขาโชคดีมาก แต่ถ้าถูกราชาอสูรคริสตัลฆ่าตายแล้วล่ะก็เขาคงจะพูดไม่ได้แล้วว่าเขาโชคดี แต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าความโชคดีของเขามาจากไหน มาจากสวนสวรรค์หรือจากเขตแดนสองขั้วหรือจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ความเป็นไปได้สุดท้ายคือ จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของโลกใบนี้ อาจจะถูกขับไล่และไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนการมีโชคที่ดีเช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเสมอ การรับรู้โชคลาภของตนเองทำให้ถังซานมีความมั่นใจในการเดินทางไปศาลบรรพบุรุษครั้งนี้เพิ่มขึ้นไม่น้อย ดูเหมือนว่าการเก็บเกี่ยวของการเดินทางครั้งนี้น่าจะยังไม่จบพระราชวังคริสตัลแทบจะถูกแกะสลักด้วยคริสตัลภายในพระราชวังอันวิจิตรการตาเต็มไปด้วยสีสันอันน่าตื่นตา ราชามารคริสตัลที่ถังซานเคยเห็นเขามานั่งขัดสมาธิอยู่กลางตำหนัก ทันใดนั้นเขาก็เปิดตาของเขาและมองไปข้างหน้าแสงของพระราชวังดูเหมือนจะกระพริบเล็กน้อยและมืดลง มันหายไป เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ที่แท้โชคก็ลอกเลียนแบบได้จริงๆดูถ้าเขาจะได้รับพรจากโชคจริงๆ ฝึกบำเพ็ญเพียรในคืนเดียว เช้าวันถัดมา ถังซานกับสหายรับประทานอาหารเช้าด้วยกัน จากนั้นคนอื่นๆต่างแยกย้ายกันไปปีนเขาต่อ ตามตำหนักที่เหมาะสมกับการฝึกฝนของตนเอง ทว่าเขากลับได้รับข่าวจากสวีจือหรานให้เขาเข้าไปพบ ถังซานเดินออกจากโรงแรมพยัคฆ์ขาว ขึ้นรถม้าตลอดทางและมาถึงร้านหลิงซีเมื่อเขาเห็นสวีจือหรานอีกครั้ง สีหน้าของเขาแสดงออกถึงความเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ราวกับว่าเมื่อคืนนี้เขาพักผ่อนน้อย หรืออาจไม่ได้พักผ่อนก็ได้ สวัสดีพี่สวี ถังซานยังคงสวมหน้ากากทักทาย สวัสดีน้องชูรา เมื่อวานเจ้าติดต่อประมาจารย์หรือยัง สวีจือหรานถามเสียงต่ำ ถังซานพยักหน้ากล่าวว่า ติดต่อแล้ว แผ่นจานค่ายกลธรรมดาไม่มีปัญหาสำหรับแผ่นข่ายพลังสายเลือด ปรมาจารย์ไม่เต็มใจที่จะนำมันออกมาประมูล หา สวีจือหรานพูดเสียงหลงทางฝั่งเราตัดสินใจเตรียมเลือดให้ปรมาจารย์ ถังซานถอนหายใจกล่าวว่าพระอาจารย์บอกว่าผลของแผ่นจานค่ายกลโลหิตนั้นน่าตกใจเกินไป หากมันปรากฏออกมาจะเกิดปัญหาได้ง่ายและอัตราความล้มเหลวในการผลิตของเขาสูงมาก สวีจือหรานรีบพูดรบกวนปรมาจารย์เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหอการค้าจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย และพวกเรารับรองว่าตัวตนของเขาจะเป็นความลับอย่างเคร่งครัด น้องชูราโปรดไปขออนุญาตจากปรมาจารย์ด้วยครั้งนี้หอการค้าเทียนตงน่าจะเตรียมของประมูลจำนวนมาก หากเราไม่สามารถนำสิ่งของที่สร้างความสั่นสะเทือนใจให้กับผู้ชมได้ ก็มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะขโมยส่วนแบ่งการค้าขายของบรรพบุรุษไปเป็นจำนวนมากโปรดสนับสนุนพวกเราด้วย ถังซานยิ้มเจือนพระอาจารย์เองก็มีปัญหาของพระอาจารย์เช่นกัน ประการแรกเขาไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะทำได้ นอกจากนี้การสร้างแผ่นข่ายพลังทางสายเลือดนี้ก็สิ้นเปลืองมาก แม้ว่าพวกเจ้าจะเต็มใจรับภาระนี้แต่ปรมาจารย์ก็รู้สึกเสียใจและไม่อยากติดหนี้บุญคุณพวกเจ้า สิ่งสำคัญที่สุดคือผลของแผ่นข่ายพลังโลหิตนั้นน่าตกใจเกินไป พระอาจารย์หมายความว่าหากในอนาคตมีการเปิดตัวแผ่นข่ายพลังทางสายเลือดจะต้องเป็นสายเลือดชั้นยอด ไม่เช่นนั้นแล้วคงไม่เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของงานวิจัยของเขา แก่นแท้โลหิตของสายเลือดระดับหนึ่งนั้นมีค่ามากเกินไปและพวกเจ้าคงไม่สามารถจัดหามันมาได้ ดังนั้นแม้ว่าพระอาจารย์จะยินดีที่จะช่วยท่านแต่เนื่องจากความยากลำบากมันมากมายข้าเกรงว่ามันจะเป็นเรื่องยาก หลังจากหลังจากฟังการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลของถังซานสวีจือหรานก็เงียบไป เขาต้องยอมรับว่าสิ่งที่ถังซานพูดเป็นความจริงข่ายพลังทางสายเลือดเป็นเรื่องสำคัญ มากไปกว่านั้นหากเป็นเพียงแผ่นข่ายอาคมของสายเลือดระดับต่ำแม้ว่ามันจะมีผลกระทบไม่น้อยแต่ผลในทางปฏิบัติก็ไม่ได้มากมายนัก การจะเสนอราคาสูงได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่แก่นแท้โลหิตของสายเลือดระดับหนึ่งนั้นมีค่าสูงมาก ถังซานกล่าวต่อว่าพระอาจารย์บอกว่าแผ่นค่ายกลรวบรวมวิญญาณสามารถให้ได้สิบแผ่น แผ่นค่ายกลหลอมละลายห้าแผ่นแผ่นจานเคลื่อนย้ายสูงสุดสองแผ่นนี่คือความจริงใจของท่านปรมาจารย์ เจ้าสามารถคำนวณราคาได้เมื่อท่านปรมาจารย์ส่งแผ่นจานค่ายกลให้ข้าแล้วข้าจะส่งมาให้ท่านทันทีสวีจือหรานโคกรามแน่นโลหิตบริสุทธิ์ของสายเลือดระดับสองจะดีหรือไม่ คุณช่วยถามพระอาจารย์หน่อยสิแก่นแท้เลือดของสายเลือดระดับหนึ่งนั้นหาได้ยากยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่สามารถรับประกันอัตราความสำเร็จได้หอการค้าก็มีอาจที่จะสูญเสียได้เช่นกัน แล้วสายเลือดระดับสองล่ะ เป็นไปได้ไหม ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่าพระอาจารย์พูดถึงสายเลือดระดับหนึ่ง หากเขาพูดออกไปก็มักจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ดูเหมือนว่าฉันได้ยินเขาว่า สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือแผ่นดิสที่เกี่ยวข้องกับเวลาและพื้นที่ เพราะหากเขาสามารถสร้างแผ่นข่ายพลังสายเลือดเช่นนี้ได้มันจะเป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างมาก ในการเพิ่มพูนอัตราความสำเร็จของการสร้างแผ่นข่ายพลังสายเลือดอื่นๆถ้าเจ้ามีแก่นแท้ของสายเลือดนี้ข้าสามารถช่วยท่านพูดคุยกับอาจารย์ได้ สายเลือดบริสุทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับเวลาและพื้นที่ จระเข้กาลเวลา นกยุงมิติ นกยุงเป็นไปไม่ได้แต่จระเข้เวลา บางที สวิจือหรานขมวดคิ้วแน่น ไม่งั้น ท่านก็ลืมมันไปเถอะถังซานกล่าว สวิจือหรานเงยหน้ามองเขาและกล่าวว่าน้องชูร่าจำนวนคนของเผ่าพันธุ์จระเข้แห่งกาลเวลานั้นหายาก และพวกมันเป็นสายพันธุ์เดียวที่สามารถควบคุมเวลาได้แก่นแท้โลหิตของพวกมันก็มีมูลค่าสูงมาก ไม่ได้ไปกว่าสายเลือดระดับหนึ่งเลยมีจุดหนึ่งที่หอการค้ามีจริง ถ้าปรมาจารย์สามารถรับประกันได้ว่าจะมีข่ายพลังโลหิตอย่างน้อยหนึ่งแผ่นข้าสามารถลองเอามาได้ ถังซานยิ้มเจือนเกรงว่าเรื่องนี้คงรับประกันไม่ได้อย่างไรก็ตาม ยิ่งเขาให้แก่นแท้เลือดมากเท่าไหร่อัตราความสำเร็จก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ข้าได้ยินจากอาจารย์ว่าอัตราความสำเร็จในการสร้างแผ่นข่ายพลังสายเลือดของเขา อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาสามารถให้เลือดบริสุทธิ์ได้สิบส่วนหรือมากกว่านั้นบางทีเขาอาจมีโอกาส ยิ่งคุณภาพของแก่นแท้โลหิตสูงเท่าใดอัตราความสำเร็จก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ความแข็งแกร่งของพลังที่แผ่นข่ายโลหิตสามารถจัดหาได้ก็เกี่ยวข้องกับระดับที่สอดคล้องกับแก่นแท้โลหิต ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมท่านปรมาจารย์ถึงต้องการแก่นแท้เลือดระดับสูง ยกตัวอย่างเช่นแผ่นจานค่ายกลสายเลือดที่สร้างจากสายเลือดของยอดฝีมือระดับเก้าที่ทรงพลังหรือระดับเก้าธรรมดา ท่านปรมาจารย์ยังไม่เคยทำแผ่นจานโลหิตระดับเทพมาก่อนเพราะไม่สามารถได้รับแก่นแท้โลหิตระดับนี้ได้ คำแนะนำของข้าคือคุณควรให้แก่นแท้เลือดระดับแปดหรือเก้าเพื่อให้อาจารย์มีความมั่นใจมากขึ้น สำหรับแก่นแท้เลือดระดับพระเจ้าแน่นอนมันจะดีกว่าแต่อัตราความสำเร็จของท่านปรมาจารย์ยังไม่สูงนัก ถังซานไม่ได้ขอแก่นโลหิตระดับเทพโดยตรงเพราะเขาเข้าใจคุณค่าของแก่นแท้เลือดระดับเทพเป็นอย่างดี ความร่วมมือต้องค่อยเป็นค่อยไปอีกทั้งตอนนี้เขายังไม่ถึงระดับเทพ หากคิดจะสร้างแผ่นจานค่ายกลระดับเทพขึ้นมาก็ต้องใช้พลังจิตที่ตนเองทำเป็นจำนวนมากมันไม่ง่ายเลย เช่นนั้นก็ถือว่าไม่คุ้มเสียอีกทั้งอัตราความสำเร็จก็ต่ำจริงๆสวิจือหรานเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นน้องชูร่าเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ตอนนี้ข้าจะไปปรึกษากับหัวหน้าก่อน พูดจบก็ไม่รอให้ถังซานตอบรีบหมุนตัวเดินออกไป ถังซานไม่รีบร้อนแม้แต่น้อยในเมื่ออีกฝ่ายได้แสดงท่าทีว่าต้องการค่ายกลสายเลือดแล้ว เช่นนั้นก็ไม่อาจประนีประนอมอีกฝ่ายได้ เขาไม่คาดคิดเลยว่าการมาที่ศาลบรรพบุรุษครั้งนี้จะได้รับผลประโยชน์เช่นนี้จากหอการค้าหลิงซี ตอนแรกเขาเพียงหวังว่าหอการค้าหลิงซีจะแก้ปัญหาเรื่องสถานะผ่านหอการค้าหลิงซีเท่านั้น ตอนนี้ดูเหมือนว่าในอนาคตเขาจะสามารถร่วมมือกันอย่างลึกซึ้งเพื่อประโยชน์ที่เหมาะสมต่ออีกฝ่าย การร่วมมือกับหอการค้าขนาดใหญ่เช่นนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะสำเร็จลุล่วงโดยง่าย และที่สำคัญคือตนเองสามารถซ่อนตัวด้านหลังจากพวกมันได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ